เอาห่อไป อ่ะห่อไป พับไปแล้วครับ เดี๋ยวรออันนู้นอยู่
แต่ของคุณพ่อถ้าเกิดการที่คุณพ่อจะเอาใบมีดมาขูดสมมุตินะคะ ขูดก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดเราขูดแล้วมันโดนเนื้อขึ้นมาอักเสบตรงผิวก็ไม่โอนะ
แย่เลยเนาะพ่อสุขภาพคุณพ่อไม่ต้อง
ใช่ มีอย่างเดียว ต้องมีตะไบโฟม ตะไบโฟมแล้วก็ตะไบความหนา ลงแบบนี้จะดีกว่าคุณพ่อใช้มีด
อ๋อ พาไปทำเล็บก็ฟันให้เขาตะไบนิดหน่อยไม่ต้องตัด
อืมทำให้
เออพาไปร้านทำเล็บให้เขาแค่ตะไบใช่ไหมพี่เอื้อม
ตะไบแล้วก็ตัดหนังแต่งหนังเอาค่ะ
อ๋อตัดหนังไม่ต้องตัดเล็บนะคะ
ก็ตัดเล็บได้ด้วย
แต่ว่าไม่ต้องตัดเล็บ
แต่หนังแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วอะ
อ่าโอเค
แต่ถ้าเกิดนั้นก็คือตอนตัดไปแล้วคุณพ่อต้องใส่วิกต่อเนื่องอีก2อาทิตย์นะคะ
นะพ่อ ตอนนี้2 อาทิตย์
วิกนะ
อันนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ข้างนิ้วมือก็ใหญ่ อันนี้ไม่ค่อย แล้วของลูกชายคุณพ่อทรงเล็บเป็นแบบนี้ไหม
เปล่าค่ะ เล็บเขาแบนๆของหนูก็จะเหมือนกับคุณพ่อค่ะพี่เอื้อม
ใช
เล็บหนูยาวๆอย่างนั้นแหละ
่
คล้ายๆกัน
บางทีหน้าเล็บยาวก็เกิดจากการเราอาจจะตัดผิดมานานแล้วคือตัดเข้าซอกตัดกินด้านข้างออกให้หมด มันก็จะกลายเป็นทรงเล็บแหลม
บางทีเปลี่ยนเล็บหนูชอบตัดตรงแต่บางร้านเขาไปตัดโค้งหนูไม่ชอบ
ๆก็ต้องบอกเขาว่าไม่โค้งนะคะ
นี่เขาไปทำโค้งอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เอื้อมมาดูข้างนี้ไม่ได้ขบหนูกลัวมันตัดโค้ง
คุณพ่อนิดนึง
อดทนพ่อเก็บแล้วจบ
คุณพ่อมาไกลนะจากหาดใหญ่ พ่อต้องทนนิดนึง เหมือนหนังสมัยหนุ่มๆอยู่ในเนี้ย อือหือ คุณพ่อ ดูเหมือนไม่มีอะไร
อืม
จนเจอดิ เป็นวุ้นเลยอ่ะ
เต็มเลยเหรอคะ
เป็นวุ้นเลย ดูหนัง
พ่อถือไว้อะ พ่อ
โอ
ทับไว้หน่อย้ เดี๋ยวมันปลิว หนังของพ่อ
เป็นไงเติ้ล
เอาเข้าไปมือเข้าไปเข้าไป
ดู
ค่อยๆเข้าไปเออ
หนังเป็นวุ้นเลย
ไหน โอ้โห โอ้โห
เอาคุณพ่อโล่งไหม
รู้ไหม
โล่งไหม
อืม
อ่ะอันนี้ก้อนใหญ่
ก็เดี๋ยว ขอแอบก่อนดูไม่ได้ เสียว เมื่อกี้ยังไม่ใหญ่เหรอคะ
อันนั้นยังไม่ใหญ่ค่ะ อันนั้นเตรียมอนุบาล
อันนี้มหาลัย
ฮะ เพราะอึดมาก สุดๆ
ธรรมดามันต้องเจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บ
คุณพ่อ 1 2
สาม
3โอ้โห
สี่ ห้า
อาจจะ
โอ้ยใจเย็นพ่อเสร็จแล้ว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 
อือหือ
พ่อพุทโธเข้าพ่อ ท่องเข้าท่องยุบเข้า
ต้นว่าเหนียวไหมลูก แข็งมากอะ คุณพ่อ
โอ้ ย จะเสร็จแล้วพ่อจะเสร็จแล้วพ่อใจเย็นอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ถ้าคุณพ่อเอาหนังนี้ออกได้คุณพ่อจะรู้สึกว่า
โอ้พ่อจะโล่งเลยจะเสร็จแล้วพ่อนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวพ่อ
โอ๊ย โอ๊ย หนูทุ่ม
โล่งเหรอคะ
ออกละ หนูทุ่มสุดเลยนะเนี่ย
ทนมาได้ยังไงอ่ะ
หนูจะยืนตัดได้นะเนี่ย
ไหนดูสิ โอ้
คุณพ่อ
โล่งไหมพ่อ
นี่
แต่อาจจะเจ็บรอยที่มันกดอยู่แค่นั้นแหละนิดหน่อย
ต้นว่าเยอะไหมลูก
เยอะ
เนาะ นี่ถ้าหนูทำให้พ่อหนูสงสัยหนูหน้าหงายไปแล้ว หืม คุณพ่อ
โอ้ยเยอะมาก
คุณพ่อโล่งไหม
น่าจะต้องโล่งมากพ่อมันเยอะมาก
โห คุณพ่อ
เอาไปเลยค่ะพี่เอื้อม เอาไปฝากพี่ชายค่ะ
เอาไปฝากลูกชาย นี่หนังนะ
ไม่น่าเชื่อ
นี่หนังนะ ไม่ใช่เล็บ
คือเล็บพ่อผุหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่พ่อเจ็บคือหนังก้อนเนี่ย
หนังล้วนๆเลยโอ้โห
อ่ะ เดี๋ยวนะต้นอย่าเพิ่งปิดอ่ะคุณพ่อเป็นไงคะ
มือสั่นเลยมือสั่นเลย
โล่งไหมคะ
โล่ง โล่งเลยพ่อ
เนี่ยกดอย่างนี้
มันเจ็บนิดนิดตรงปลายปลาย
เจ็บแผล
ใช
เจ็บแผล่มั้งรอยแผลอะรอยกดอะ
เจ็บแผล เจ็บแผล
อัดกี่ปีอะพ่อคิดดูแล้วกัน
ต้องบอกว่าหนังสมัยหนุ่มๆนะว่า
จริงเหรอพี่ว่า
ใช่ คุณพ่อเคยงัดออกมา
ก็ไปทำร้านตัดเล็บอยู่นะคะ
แล้วคุณพ่อเคยงัดออกแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
อืม อ่ะ อันนี้ดีขึ้นไหมคะ
ตัดที่เล็บอย่างเดียว
หนังออกหมดละ จบ
เออ